โอเค งั้นเอาภาค The Lake ต่อเลยแล้วกัน ฉันพบ Abandoned Cabin ที่ Rusty Lake Cabin หมายถึงตู้ ตู้ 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 cabin อ่ะ เออ Abandon นี่คือถูกทิ้งร้าง โอเค มีเบ็ดตกปลามาต่อ มีเขียงกับมีด มันต้องมี something อ่ะสองอันนี้หรอ อันนี้ อันนี้คือเราเดิน เดินแบบ เรามาพบนะ เราเดินมาพบ ตามเนื้อเรื่องมันเป็นอย่างนั้น มีกระดาษ ในกระดาษ โอเค เหมือนเดิมคำพูด pattern ก็คือ อดีตมันไม่เคยตาย มันไม่เคยเป็นอดีต จะสั่งมันเหรอ มี crowbar มี hook ตะขอ ตอนนี้ล็อกข้างในมีอะไรบางอย่างอยู่ ไม่เป็นไร กล้องส่องทางไกลเหรอ ไม่ อันนี้ที่วาง ที่วาง
ไม่ใช่
ที่วางอันนี้แล้วก็
อืมวางเบ็ดตกปลา
ข้างบน ข้างบนมีเหยื่อ มันน่าจะต้องใส่ ใส่ ใส่สายก่อนอะถ้าไม่มีสายน่าจะไปต่อไม่ได้
ใส่สาย
นี่ไงสาย โอเค
อืม
สาย ตะขอ แล้วก็เหยื่อ โยนออกไป โอเค
โยนออกไปแล้วก็กอเบ็ดด้วยเด
อ๋อ ได้กุ้งมาอีกแล้วเหรอ โอเค มันมีไม่มีเหยื่อละ กุ้งน่าจะต้องเอาไปหั่น
เออ
ได้กุญแจมา ได้หัวกุ้งมา ได้หนอนกับแม่เหล็ก งั้นต้องใช้ ต้อง ต้อง งั้นต้องตกต่อ โอ้โห thank you thank you ทำไมไก่ถึงชอบขัน มุกอีกแล้วล่ะ โอเค ได้ปลามา เหมือนเดิม แพทเทิร์นเดิมเนาะ
อืม
<laughs>
อ๋อไปต่อด้วย
โอเคสุดละ สุดละ สุดละ เฮ้ย โอเค อาจจะต้องเอาหัวกุ้งหรือเปล่า น่าจะต้องใช้หัวกุ้ง เพราะหัวกุ้งมันก็ใช้เป็นอ่ะ มีคนมีมีเกสจังถามว่าปลาอะไร พี่ตอบไปหยุด
อืมอืม
เฉือนแม่งเลย
อืม
อืม
งั้นงั้นแหละงั้นงั้นแหละพอเป็นสีสันพอเป็นสีสัน เฮ้ย แม่เหล็กต้องไปแล้วล่ะแม่เหล็กต้องไปแล้วล่ะ
แกยังไม่ได้ใช้ crowbar เลยนะ ที่งัดไม้อะ
ได้กุญแจมาโอเคโคบาได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่มันเอาไว้งัดไม้แกสังเกตดีรอยไม้อะ รอยไม้บนกำแพงอะ
อ๋อยังว่ามันรู้สึกแปลกๆจริงๆด้วย
อืม
เดี๋ยวมานะแป๊บหนึ่งสักครู่
โอเค ได้เหรียญ กุญแจกุญแจไปไปไปใช้อีกทีหนึ่งก่อนเนาะโอเคอันนี้เปิดสองอันแล้ว กุญแจก็เหลือแค่อันนี้อันนี้ไม่ต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่นอนมันคือโมด มันคืออะไรค่าโม
ผีเสื้อตั้งคืน
อ๋ออ๋ออ๋อ ได้เปลือกหอยมางั้นเหรอ
ได้ของครบห้าชิ้นยัง
น่าจะครบครบละครบละหนึ่งลำดับมีผลไหม
มีดิก็ก็ดูกระดาษที่ได้มาตั้งแต่แรกดิ
อ๋อเข้าใจละยังไม่ครบยังไม่ครบยังไม่ครบ
ยังไม่ครบขาดเพชร
ยังขาดเหมือน
ขาดเพชรกับลูกตา
ลูกตาใช่ยังขาดเหมือนขาดลูกตา
อ่าแสดงว่าตอนนี้อย่างเดียวที่ใช้ซ้ำได้ก็คือแม่เหล็ก
ใช่ใช่เขาคิดเหมือนเขาคิดอย่างนั้น
อ่าแล้วก็เมื่อกี้เขาเห็นบางอย่างที่เขาคิดว่าแกไม่เห็น
แต่รู้สึกว่าแม่เหล็กหายไปแล้ว กระจกเหรอ มันให้ไปดูสะท้อนในกระจกเหรอ เขารู้สึกว่าจุดงัดมันมีสองจุดนี่ไง ใช่จริงเลย
อ่าเหลือแก้ puzzle นะขาดเพชรไง
เฮ้ย อ๋อ
อืม
ตกใจ
แสดงว่าในกล่องมันมีเพชรอยู่
โอ้โอ้ดาลิงดาลิงดาลิงสุดยอด โอ้โหดาลิงดาลิง ไม่น่าเชื่อ ได้ต่อ
กดออกเอแล้วก็หันไปทางขวา
ถือมีดไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
หันไปอีกหันไปอีก
อ่า โอเค โอเคสรุป ภาคนี้เหมือนเหมือนเหมือนเราออกเราออกเราออกมาจากบ้านหลังนั้นใช่ไหมแต่ตัวละครเรานี่หมายถึงตัวละครผู้ชายผู้หญิงน่าจะผู้ชายนะ แต่ล่าสุดภาคแรก
เออ จริงๆภาคนี้เหมือนมันไม่ได้บอกมันไม่ได้บอกอะไรนะมันบอกแค่ว่าเราแบบว่าไปเจอ
มันออก เอ่อมีคือมีตัวละครตัวหนึ่งตัวละครตัวหนึ่งออกจากบ้านมาแล้วไปเจอตู้คอนเทนเนอร์ที่ถูกทิ้ง
เจอไอ้นั่น ไม่ไม่เคบิน
อ่านั่นแหละ cabin ที่ถูกทิ้ง แต่มันไม่ make sense อ่ะมันมันมันไม่ได้สื่ออะไรเลย
มันอาจจะไม่ได้ต่อกันตอนนี้อาจจะต้องเล่นไปอีก
อ่าโอเค ไงครับชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนด้วยนะแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ